สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว โจรขโมยข้าว แซลมอนซีอิ๊วเกาหลี มันคืออะไรครับนี่เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันอ่านปลาแซลมอนชัดๆ <laughs> ของชอบ ไข่เคลี้ยงตะเกียบมาเนี่ย มันเป็นยังไงไหนบอกผมสิ โอ้โหสุดยอดจริง อ้าวแป๊บหนึ่งวางก่อน นี่อะไรเนี่ย นะครับโอ้โหดู มีเมนูด้วย เมนูเมี่ยงโจรเมนูซูชิหน้าโจร อะไรก็ไม่รู้อันนี้น่ากินกว่า ไหนดูซิมันเป็นยังไง ภาพไม่ค่อยสว่างเลย อ้าว ดูปลาเนี่ยตัวบักเริ่มเลย เป็นไงครับ สุดยอด เดี๋ยวส่องไฟเพิ่มครับ ไม่ได้ช่วยเลยนะเนี่ยเอาดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว น่าจะอร่อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองกินดูเดี๋ยวให้ตากล้องถือกล้องนะครับอ้าว ฝากตากล้องถือกล้องหน่อย อ้าวผมจะกินแล้วครับ ไม่ได้ตังค์นะเนี่ย อ้าวไม่มือแล้วมือแล้ว อร่อยครับ อร่อยมาก สุดยอดจริง นะ ต้องลองดูนะครับผมสุดยอด อะไรนะ นั่นมีผู้กำกับเขาพูดมาว่างั้นว่าอร่อย ให้กินกับข้าวสวยนะครับผู้กำกับบอกให้กินกับข้าวสวยอย่ากินเพียวๆนะครับ ตอนนี้ข้าวที่บ้านผมยังไม่หุงก็เลยกินโชว์ก่อนโอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับผม